เฮ้ยที่จริงอันนี้ทิ้งได้เลยนะเนี่ยทิ้งเลย Unbreakable Charm อ๋อเอาไว้ดำน้ำนี่ แล้วไงต่อ แล้วขี่ Open the entrance of the Dungeon of Gold คือได้แล้วอะแล้วไงต่อ Dungeon of Gold แล้วหา Blue Orb ก่อนที่ Grendell จะเจอ More Monster Starting to Appear คิงทาโร่ประกาศแต่งตั้งให้เจ้าเป็น อัศวินแล้ว โอเค Text on the wall ขอเซฟก่อน ตอนนี้เงินเราไม่สามารถไปอะไรได้เลย แม่ คิงอันนี้เอา ช่างถือไว้ก่อน นี่เจอละ นี่ไง ไป ยุบ ขี้เกียจเดินดูรอบๆอ่ะ King Entrance โอเคคงไม่แปลกว่าทำไมเขาให้ใส่อันนี้ รอมันไหลลงไปเรื่อยๆ โอ้โห ลึกนะเนี่ย อย่าบอกว่าใต้นี้ไม่มีน้ำ เอ้ย ไม่มีนี่เลย นาน อ๋อ ยังมีอากาศอยู่ เวลาสักครู่ อดไม่ได้ที่จะต้องสำรวจ เอ๋ set spawn อะ Dungeon of Gold Chest เออ ที่นี่มันที่ไหน เรามาถูกทางหรือผิดทางเนี่ย ถ้าทางจะผิด เหรอ Clear empty slot in your inventory at all time or you might miss some very important mob drop after a boss battle เอานี่มันโซนบอสเหรอกำ Why งั้นเราได้โยนขนมปังลงแม่น้ำแล้วล่ะ หรือไม่ก็หัดใช้ขวดยาซะบ้าง เต็มไปหมดเลยเนี่ย เราเดินสิครับแหม เดี๋ยวก็ได้สำลักน้ำตายอยู่ตรงนี้ Diary Combination Stop by bunch of lever in a room ไม่รู้ combination แต่คิดว่า Torch above the lever that looks very suspicious Save สีเหลือง Danger สีแดง รอมันพ่นมาก่อน รอนี้พ่นกัน เดี๋ยวนี้ปลอดภัยจริงดิ อุ้ยเสียว โว้ย น่ากลัวเหลือเกิน ไปแล้ว แหมไม่เนียน เออเจะอะ เอ๋ อย่างนี้เลยเหรอ จึ๊บ เฮ้ย ไม่ สเกลโลวาเลเออร์ ยังไงอะ ไม่ใช่เหรอ Bunch of lever in a room ไม่รู้ combination แต่คิดว่า คือมันมี torch ด้านบนน่ะ แล้วมันดูน่าสงสัยมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 4 6 8 9 อ้าว แล้วยังไงอะเนี่ย ไม่รู้อะ 1 3 4 8ก็ไม่ใช่ เข้ามาตรงไหนอะเนี่ย มีคำใบ้ด้านไหนบ้างเนี่ย มันไม่มีคำใบ้บอกเลยเหรอ คือมันควรจะเป็น3ปุ่มนี้นะ ถ้าเอาตรงๆอ่ะ เฮ้ย ยังไงดีนึกไม่ออกแล้วเนี่ย ลองเดินย้อนหาคำใบ้สิ คือเขาบอกเกี่ยวกับ torch ด้านบนแต่ดู torch มันเยอะขนาดนี้แล้วจะเอายังไงอะ คือมันนึกไม่ออกอะคือคำใบ้มันน้อยอะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 3 1 6จำนวนนี่หว่าแล้วแถมเรียงซ้ายไปขวาด้วย โธ่คิดตั้งนาน เราก็คิดเซิร์ฟเวอร์ไปเลย ช่างลึกซึ้งอะไรเช่นนี้ เงิน เราว่าเราทิ้งขนมปังนี้ดีกว่า Follow the red above your head ฮะ คือยังไงอะเนี่ย What? คือไอ้อย่างนี้ คือไปด้านไหนอะเนี่ย กำโหโดนไล่มานี่ เออ เดี๋ยวก่อนนะที่ไหน อ๋ออย่างงี้ป่ะนี่ เออ แดงอยู่นะอยู่ตรงนี้ เอ้า เฮ้งงถึงแล้วนี่เม Iron Door somewhere below Iron อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง โอ้โหโอ้ย ที่ อ๋อ ใครอะ Lord Skeller อ้าวโดน Skeller ทิ้งเหรอโคตรน่าสงสารเลย โอ้มีผู้ช่วยแล้วแต่เชื่อใจได้ไหมเนี่ย potion แล้วก็เลเวอร์ ให้เอาเลเวอร์ไปที่ Main Chamber อ่ะเอาไปเลย Leave section นี้ไปที่ Other Passage อ๋อไอตรงนั้นไง อ๋อตอนหลังนั้นมีกล่อง เอองั้นเราก็ไปตรงนู้นได้เลย เฮ้ยหมื่น วิ่งกันตะเลิดเติดเติงเลย เอาละไอ้ตรงเนี้ย อ๋อมันหยุดแล้ว โอ้โห ฝีมือพาครัวยังไม่ตก ถึงสักที ลุยโลด เขาบอกอีกแพสเซจหนึ่งก็ เราก็เลี้ยวขวาตรงนี้ไป แล้วก็เลี้ยวเข้าตรงนี้ Set spawn point ด้านซ้ายเราไปเอาของแล้วงั้นก็ตรงไปตรงนี้ น่าจะวางไว้ตรงนี้นั่นไงใช่ด้วย เดี๋ยว เราไม่อยากใช้อันนี้ ไดอารี่ทิ้งไปได้แล้วเกะกะ โอ้โห เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วกว่าเพื่อนเลยเนี่ย โอ้ยเร็ว เก็บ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  อ้าว เดี๋ยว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  เจอแล้วนั่นไง เดี๋ยวต้องเอามือไปกดมันไม่ใช่ปุ่มไม้เอ๊ะไม่ใช่ปุ่มไม้ ไป โอ้ยทางเข้าวงกตอีกแล้วเหรอ ได้เนื้อฟรีไม่เสียตังค์ square key แล้วเอาไปแปะที่ไหนอะเนี่ย What Get out เฮ้ยมีปลวก เฮ้ยให้วางที่ไหนอะ เฮ้ยมีทางนี้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ปะโถไม่ใช่ เดี๋ยว เกะกะ เอ๊ะตรงนี้มีตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย โอ้ยวิ่งเร็วจังเนาะอีเนี่ยสแปมเลย What นี่มันที่ไหนเนี่ย Make sure ต้อง มี3อัน โอมเพียง อย่าเอาของด้านในอ่ะ เดี๋ยวขอทิ้งของก่อนแป๊บนึง ไหนก็จะพังอะทิ้งไปเลย ไม่รู้ดื่มไว้ก่อน เดี๋ยวเราเปิดด้านไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้อ เดี๋ยว เปิดประตูตรงไหนอะเนี่ย